สวัสดีค่ะ เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สัญญาพามากินอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ตำน้ำพริกกะปินะคะ แบบโบราณโคพริกโคกระเทียม โคกะปิค่ะพี่น้องค่ะก็มีผัก ผัก อะไรนะเนี่ยผักก้านจองลวกค่ะชะอมลวกนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก้านจองนะคะพี่น้องค่ะก้านจองลวกแล้วก็ แกงส้มหัวปลา แกงส้มหัวปลาจีนจ้ะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ข้าวสวยร้อนๆเลย ผักตบแล้วก็ดอกผักตบนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ มาค่ะ แซ่บ มาเด้อใครยังไม่กินข้าว มากินด้วยกัน นะครับพี่น้องค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ ต้ม เนี่ยแกงอะไรนะแกงส้มหัวปลา หัวปลาจีนหัวเบ้อเร่อเลยหัวเดียวเบ้อเร่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องดูสิ หัวมันแบบว่า ตัดแบบว่า เอาไปทำอันนั้นน่ะ ปลาส้มอ่ะ จุงกะไม่เอากรุบเยตากรุบกรุบเคลียในหม้อหบบายของสัญญา เมียนแกงส้มกบาไตรบกปิ ลวกเกะ กันจองชะสะอำ นะคะ มาจ้ะ อร่อย ตรงคางมัน ตัวเดียวอ่ะ เหงื่อเยอะมาก ว้าว ใช่ มากรสเค็มนะคะ ชะอม ชะอมลวก ลวกจริงๆนะไม่ใช่ต้มลวกเลยล่ะ ต้มนานมันเละฮะ มาจ้ะ การหยอก อร่อย แบบสูตรโบราณเลยนะคะน้ำพริกกะปิจ้ะ ทำเหมือนแบบว่าน้ำพริกเผาอะ มีมะขามเปียกลงไปด้วย มะนาว อยากหอมกลิ่นมะนาวอ่ะ อ๋อ ครับ นี่หัวปลาจริง ผักตบ อร่อย ไม่ถนัดเลยแบบนี้ สุดยอดเลย วันนี้จะออกไม่สวย ส้มแข็งไป อร่อยมากเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากนะคะทุกคอมเมนต์ อ่านนะคะพี่น้อง ทุกหัวใจก็อ่านค่ะ โอ้ โอ้ อร่อยเกินอ่ะ โอ้ น้อง ชนโน่นชนนี่ หัวปลาจีนใหญ่มากอร่อยด้วย ถ้าหัวปลาสวายมันมันเกิน ลองดู เป็นเนื้อเลยอ่ะ แต่มัน มีหัว